สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเพจมิตซูโปรปังนะคะ และวันนี้นะคะเมย์จะพาลูกค้ามาชมรถรุ่น Xpander Cross MY 2023 สีเขียวหลังคาดำคันนี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 966,000 บาทค่ะ และคันนี้นะคะเมย์จัดโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาท พร้อมชุดแต่งแบบจัดเต็มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมย์แถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ และในรุ่น Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำคันนี้นะคะ ในส่วนของโลโก้คำว่า Xpander Cross อันนี้จะได้ทำการติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ และในส่วนที่เป็นโปรโมชั่นที่เมย์แถมให้กับลูกค้าอย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ กล้องรอบคันตัวนี้นะคะเมย์จะติดให้กับลูกค้าด้านหน้าตรงนี้ และก็หูกระจกซ้ายขวานะคะ กล้องรอบคันตัวนี้นะคะ จะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังที่เราทำการติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จะทำให้ลูกค้าจอดรถได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะที่เมย์แถมให้กับลูกค้าในโปรโมชั่นนี้นะคะนั่นก็คือสเกิร์ตรอบคันนั่นเองนะคะ ซึ่งสเกิร์ตรอบคันอันนี้ลูกค้ายังสามารถเลือกแบบตามความต้องการได้ด้วยนะคะ ว่าลูกค้าอยากได้สเกิร์ตของสำนักไหนนะคะ และลูกค้าท่านนี้นะคะเลือกเป็นชุดแต่งของสำนักจากวิชั่นนั่นเองนะคะก็คือชุดแต่งฮอตฮิตของเราเลยนะคะ ชุดแต่งวิชั่นนะคะของเขาจะมีหน้าตาคล้ายๆสไปเดอร์แมนอันนี้คือเมย์คิดเองนะมีการตัดเส้นสายสีแดงมาให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟ daylight ด้านล่างมาให้กับลูกค้าแบบนี้ด้วยนะคะ สีสเกิร์ตของเขานะคะจะเป็นสีเฉดเดียวกันกับตัวสีรถเลยนะคะ แล้วก็จะตัดสีดำด้านเพื่อให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนของหลังคาและหูกระจกตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงา ซึ่งได้ทำการทำสีมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ และสิ่งที่เมย์เพิ่มเติมให้กับลูกค้าในส่วนของด้านข้างนั่นก็คือสเกิร์ตด้านข้างนั่นเองนะคะ สเกิร์ตของเขาจะมีการเล่นลวดลายตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังเลย มีการตัดเส้นสายสีแดงเพื่อให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะไม่อยากได้เป็นขีบแดงก็สามารถแจ้งเมย์ได้เลยนะคะ และในส่วนของเบ้ามือนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นเบ้ามือเทพลาย Kevlar นั่นเองนะคะ เบ้ามืออันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นสีอะไรจะมีสีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 4 สีนะคะ นั่นก็คือดำด้านดำเงา Kevlar และโครเมียมนั่นเองนะคะ และขึ้นมาในส่วนของฟิล์มนะคะ ฟิล์มอันนี้นะคะที่เมย์แถมให้ลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate นะคะ เรารับประกันให้ลูกค้าด้วยกันทั้งหมด 10 ปีเลยนะคะ คุณสมบัติของเขาบอกเลยว่ากันแสงสะท้อน UV ได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ ด้านนอกจะดูมืดๆนะคะ แต่ภายในบอกเลยว่าทัศนวิสัยในการขับขี่ดีอย่างแน่นอนนะคะ และลูกค้ายังสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ด้วยนะคะ ว่าต้องการความเข้มอยู่ที่เท่าไหร่ 40 60 80 เลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดอันนี้เมย์ก็แถมให้ลูกค้าเป็นคิ้วกันสาดแบบ 2 ชั้นนะคะ บอกเลยว่าติดหนึบอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีหลุดล่อนนะคะ และของแถมของเราที่เราแถมให้กับลูกค้ามีการรับประกันทุกชิ้นงานเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เกิดปัญหาสามารถเคลมฟรีได้เลยนะคะ ดูด้านหน้าด้านข้างกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เริ่มจากนี่ก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือกล้องมองหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งกล้องมองหลังตัวนี้นะคะ จะติดตั้งกับตัวรถมาให้อยู่แล้วนะคะ แต่กล้องตัวนี้จะทำงานร่วมกับกล้อง 360 องศาที่เราทำการติดตั้งให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ กล้องตัวนี้ก็ยังทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยกันจะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ จะมีจุดด้านข้างซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาถอยจอดได้อย่างปลอดภัยและแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และความโดดเด่นของด้านท้ายคันนี้นะคะ นั่นก็คือสเกิร์ตด้านท้ายนั่นเองนะคะ สเกิร์ตด้านท้ายของชุดแต่ง Vision ซึ่งจะทำให้รถดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ และดีไซน์ของสเกิร์ตของเขานะคะ จะเป็นคล้ายๆหางธนูนั่นเองนะคะ มาพร้อมปลายท่อคู่ท่อหลอกแบบนี้มาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังยังจะมีในส่วนของ diffuser คล้ายๆครีบฉลามมาให้ด้วยนะคะ และก็ยังมีในส่วนของสติกเกอร์คำว่า Cross ตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วย ซึ่งจะทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากโปรโมชั่น 49,000 ที่เมย์แถมให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหรือกล้องรอบคันนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าก็ได้ทำการอัปเกรดในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มด้วยนั่นเองนะคะประตูท้ายไฟฟ้าที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะคะจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้ากล่องทองนะคะเรารับประกันให้กับลูกค้าด้วยกันทั้งหมด 2 ปีเลยนะคะและนอกจากนั้นนะคะ ประตูท้ายที่เราติดตั้งให้ระบบกันหนีบของเขาก็ยังมีให้กับลูกค้าด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะ ประตูท้ายอันนี้สามารถเปิดได้ด้วยกันทั้งหมด 3 จุดนะคะ จุดแรกนั่นคือด้านท้ายประตูท้ายไฟฟ้านะคะ จุดที่ 2 ภายในตัวรถจุดที่ 3 จากรีโมทนั่นเองค่ะ ดูภายนอกกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ เริ่มจากจอหน้าก่อนเลย จอหน้าเดิมๆของเขาจะเป็นขนาด 9 นิ้วนะคะ เมย์ก็ได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นหน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ สามารถดูหนังฟังเพลงตลอดการขับขี่ได้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอเพดานขนาด 14 นิ้วนะคะทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ สามารถเพลิดเพลินตลอดการขับขี่ได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะในส่วนของพรมหรือ scuff plate เมย์ก็ได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้ายังสามารถเลือกสีพรมตามความต้องการได้ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งจุดสำคัญของรถคันนี้ที่เมย์ลืมพูดถึงไปนั่นก็คือกล้อง blind spot นั่นเองนะคะกล้อง blind spot ตัวนี้นะคะจะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์นะคะ เวลาที่ลูกค้าจะเปลี่ยนเลนหรือมีรถมาด้านหลัง กล้อง blind spot ตัวนี้จะทำงานจะมีสัญญาณเตือน หรือว่าจะมีไฟโชว์ที่ข้างหูกระจกให้นั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดเพิ่มนอกเหนือจากโปรโมชั่นที่เมย์แถมให้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากได้รถหล่อๆสวยๆแบบนี้พร้อมฟังก์ชันครบแบบนี้นะคะเม้นคำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือทักเข้ามาที่เพจมิตซูโปรปัง by ทอฟฟี่เมย์ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเมย์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จากเพจมิตซูโปรปังค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ